ผมพันเอกชาคริตมานพครับสอนวิชาฟิสิกส์โรงเรียนเตรียมทหารครับน้องๆจะได้โอกาสในการฝึกการปฏิบัติการในสถานการณ์จำลองนะครับซึ่งก็จะได้เรียนรู้ในวิชาวิทยาศาสตร์ควบคู่ไปด้วยครับเพราะฉะนั้นการแนะนำของของอาจารย์ก็คือให้น้องๆหมั่นทบทวนนะครับแล้วก็เตรียมตัวล่วงหน้านะครับเยอะๆแล้วก็หมั่นทำข้อสอบเก่าเยอะๆครับเพื่อน้องๆจะได้มีประสบการณ์ก็ขอให้น้องพยายามแล้วก็ถ้าเรามีความฝันจริงๆเส้นทางนี้ก็ ไม่ปิดกั้นน้องอยู่แล้วครับ
ครับผมร้อยเอกอนุสรณ์เรียบสูงเนินครับอาจารย์กองวิชาวิทยาศาสตร์ส่วนการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารครับสำหรับน้องๆที่มา Open House วันนี้นะครับจะได้เห็นการเรียนการสอนนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นฟิสิกส์กับเคมีน้องๆจะได้เรียนรู้พื้นฐานเคมีครับตารางธาตุนะครับครับสำหรับเด็กๆนะครับที่มีความสนใจจะเข้ามาเป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับขอให้มีความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับแล้วก็ในเรื่องของความรู้นะครับฝึกทำโจทย์เยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับสังคมนะครับห้าสาขาวิชานะครับที่ต้องใช้สอบนะครับแล้วก็หมั่นฝึกฝนทำโจทย์สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ครูเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะมีโอกาสเข้ามาเรียนในโรงเรียนเตรียมทหารครับ